สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครู Kanyakorn Jongjuaklang คุณครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนตื่นมาพร้อมรับการเรียนรู้หรือยัง เพราะวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้คือวันพฤหัส เป็นวิชาแรกของชั้นม สอง ซึ่งจะต้องเปิดสมองในการรับการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ของครูนะคะ และในช่วงสถานการณ์โควิดระบาดอยู่ในตอนนี้ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถมาจัดการเรียนรู้แบบออนไซต์ได้ นั่นก็หมายความว่านักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้นั่นเอง ครูจึงขอจัดทำคลิปวิดีโอในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์สำหรับชั้นม สอง เดี๋ยวเราเรียนรู้เรื่องของอะไรนั้น เราไปดูสไลด์ถัดไปเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แต่นักเรียนคงสงสัยว่าทำไมต้องเรียนเรื่องของประวัติศาสตร์ เพราะประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับอดีต โดยศึกษาถึงพฤติกรรมของมนุษย์ ตามบริบทช่วงเวลาที่เกิดขึ้น ซึ่งมีผลต่อมนุษยชาติเมื่อเหตุการณ์นั้นเปลี่ยนแปลงไป ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไม่มีจริงเพราะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะคล้ายกับในอดีต บริบทของสถานการณ์และบุคคลก็ไม่เหมือนเดิม อันนี้จริงนะคะ เพราะว่าถึงประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอย่างไรเนี่ย เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ บุคคลนั้นก็ไม่ใช่คนเดิม เราจะเรียนรู้เรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์อยู่สามเรื่องนะคะ ก็คืออันแรกเลยก็คือการประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ สอง ความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ และ สาม เมื่อเรารู้ข้อเท็จจริงกับความจริงแล้วเนี่ย เราสามารถตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ แต่วันนี้ นักเรียนชั้นม สอง จะเรียนรู้แค่หัวข้อแรกก่อนนะคะ ก็คือการประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ การประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ การศึกษาเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ต้องอาศัยจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เราจะต้องการศึกษา หรือมีความต่อเนื่องระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเป็นผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ เราจำเป็นต้องประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้การศึกษาประวัติศาสตร์นั้นมีความถูกต้องและน่าเชื่อถือมากที่สุด นักเรียนคะ ในชุมชนของนักเรียนเนี่ยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อะไรให้เราได้สืบค้นบ้าง วันนี้ครูยกตัวอย่าง หลักฐานทางประวัติศาสตร์มาให้นักเรียนดูนะคะ จากด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็น จดหมายเหตุของลาลูแบร์นะคะ ที่เป็นฉบับสมบูรณ์เล่มที่หนึ่ง ลาลูแบร์เนี่ยเขาเป็นทูตของฝรั่งเศสนะคะ ที่เขาเข้ามาอยู่ในช่วงของพระนารายณ์ในสมัยอยุธยา เขาจะเป็นคนชอบจดชอบเขียนชอบบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ทางประวัติศาสตร์เกิดขึ้นมานะคะ ก็เกิดกลายเป็นสมุด ที่เป็นจดหมายเหตุของลาลูแบร์เนี่ยทำให้มีเรื่องราว จากอดีตจนสู่ปัจจุบันทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ในช่วงนั้นได้นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ เครื่องปั้นดินเผาลายพวกนี้ก็น่าจะอยู่อยู่ในโซนของ จังหวัดเชียงใหม่เชียงราย แล้วก็จะเป็นพวกกำไล และที่สำคัญมี ซองจดหมายของ ส่วนพระองค์ของรัชกาลที่ห้านะคะ ที่เราได้ทำการศึกษากัน นี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูว่านี่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เราจะต้องการศึกษา จากอดีตสู่ปัจจุบันนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีอยู่มากมายและหลากหลาย ล้วนบ่งชี้ถึงร่องรอยหลักฐานของมนุษย์ หรือเหตุการณ์ในอดีตที่มีความต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยทั่วไป นักประวัติศาสตร์แบ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ คือหลักฐานชั้นปฐมภูมิ หรือหลักฐานขั้นต้น สอง หลักฐานทุติยภูมิ หรือหลักฐานชั้นรองนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูหลักฐานชั้นต้นก็คือหลักฐานปฐมภูมิ หลักฐานที่ถูกสร้างบันทึกหรือจัดทำขึ้นจากผู้พบเห็น หรือเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง เช่น จารึก จดหมายเหตุ กฎหมาย เอกสารราชการ โบราณสถาน โบราณวัตถุนั่นเอง นี่ก็คือเป็นหลักฐานชั้นต้นที่นักประวัติศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้นะคะ จากที่ครูกล่าวมา หลักฐาน ขั้นปฐมภูมิ ก็จะเป็นหลักฐานในช่วงเวลาที่เราจะต้องการศึกษา หรือว่า บันทึกหรือจัดทำขึ้นโดยบุคคลที่รู้เห็นหรือร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ หลักฐานขั้นปฐมภูมิเป็นได้ทั้งหลักฐานที่เป็นประเภทลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ตัวอย่างที่ครูยกมาก็คือเป็นลายลักษณ์อักษรที่เรียกว่าหลักศิลาจารึก นักเรียนจะเห็นภาพนะคะ ด้านข้างด้านขวามือนะคะ ก็คือเป็นการบันทึกตัวอักษรลงวัสดุที่คงทน เช่น แผนหินก็คือหลักศิลาจารึกดังภาพนะคะ แล้วก็จะมีใบลาน มีแผ่นเงิน ซึ่งในการบันทึกของเขาเนี่ยจะเน้นเรื่องราวของศาสนา บ้านเมือง กษัตริย์ เป็นหลักฐานที่เก่าที่สุดในประเทศไทยนะคะ ในในการเขียนของเขาเนี่ยจะใช้ตัวอักษรที่แตกต่างไปตามยุคตามสมัย เขาก็ยกตัวอย่างเช่นปัลลวะหรือภาษาของโบราณนะคะในการเขียนเราก็เอามาแกะเป็นภาษาไทยให้เราได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะ ทำไมหลักฐานชั้นต้น จึงมีความน่าเชื่อถือสูงก็เพราะว่าสร้างได้ครั้งเดียว แก้ไขหรือแต่งเติมได้ยาก อยู่ได้นานนักประวัติศาสตร์จึงให้ความสำคัญกับหลักฐานชนิดนี้มาก ศึกษาได้ยาก ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาศาสตร์ในการแกะภาษาเลยนะคะเนี่ย
นี่ก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรอีกอันหนึ่งนะคะก็คือพระราชพงศาวดารของกรุงธนบุรีค่ะ จดหมายเหตุของลาลูแบร์ก็เป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ บันทึกส่วนบุคคลก็เป็นการบันทึกในอดีตที่ผู้บันทึกมีส่วนเกี่ยวข้องหรืออยู่ในเหตุการณ์นั้น ก็นำการบันทึกเนี้ย มาเขียนแสดงความรู้สึก เขียนตัวอย่างเหตุการณ์ต่างๆ ให้เราได้เรียนรู้กันค่ะ ชีวประวัติก็คือประวัติของชีวิต ของผู้เขียนผลงานในเหตุการณ์นั้นๆเอง ต่อมาเรามาดูหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรให้นักเรียนนึกถึงเลยว่ามันเป็นโบราณสถาน โบราณวัตถุต่างๆ ที่เป็นศิลปะวัตถุต่างๆ ภาพเขียน การตั้งถิ่นฐานของชาวต่างชาติ ซึ่งสามารถใช้ประกอบกับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรในการศึกษาค้นคว้าได้ จากภาพด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นโบราณสถาน เป็นเจดีย์ เป็นวัด และภาพด้านล่างก็คือเป็น ซากของเครื่องปั้นดินเผานะคะที่ ที่เราได้ทำการศึกษากัน
ต่อมามาดูหลักฐานชั้นรอง หรือที่เรียกว่าชั้นทุติยภูมิ ก็คือการนำเอาหลักฐานชั้นต้นมาเขียนตามแนวคิดที่ได้จากการถ่ายทอด ชั้นต้นก็คือชั้น ประถมภูมิใช่ไหมคะ จากที่เราได้เห็นเหตุการณ์จริงๆ อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ และนำหลักฐานนั้นน่ะมาเขียนเป็นแนวคิดที่ได้จากสิ่งที่เราเห็นนั่นเอง กลายเป็นหลักฐานชั้นรองที่เรียกว่าทุติยภูมิ เราก็รวบรวมหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้ว ซึ่งผู้สร้างหรือผู้จัดทำไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ขณะนั้น มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดเป็นหลักฐานทางลายลักษณ์อักษรก็จะเป็นตำนาน นะคะ เป็นตำนาน เป็นหนังสือ เป็นงานวิจัย เป็นประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นมา แต่ถ้าเกิดมันไม่เป็นลายลักษณ์อักษร มันจะถูกถ่ายทอดทางนี้ค่ะ เช่น ภาพยนตร์ คำบอกเล่า หรือเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมานั่นเอง เพราะฉะนั้นหลักฐานชั้นรองเนี่ย ก็คือเป็นการ รวบรวม มาจากหลักฐานชั้น ต้นอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้และความเข้าใจมากขึ้น หนังสือประวัติศาสตร์ที่นักเรียนใช้เรียนนี้ก็เป็นหลักฐานชั้นทุติยภูมิ เพราะเราเป็นคนนำหนังสือนี้มาศึกษาต่อ เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาถึงช่วงท้ายของการจัดการเรียนรู้หลักฐานทางประวัติศาสตร์กันแล้วนะคะ วันนี้ครูมีงานให้นักเรียนทำค่ะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ลักษณะของหลักฐานขั้นประถมภูมิ และสรุปเป็นผังความคิดให้ครูหน่อยค่ะ หลักฐานขั้นปฐมภูมิด้านซ้ายมือเป็นหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษร เอ๊ะ เราเรียนไปแล้วนะว่าประเภทลายลักษณ์อักษรเนี่ยมีอะไรบ้าง และด้านขวามือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร มีอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นงานชิ้นที่หนึ่งคือให้เราทำแผนผังแบบครูเลยค่ะ แล้วก็ตอบลงไปให้หน่อยนะคะ ค่ะ สำหรับงานชิ้นที่สองให้นักเรียนวิเคราะห์ลักษณะของหลักฐานขั้นทุติยภูมิ และสรุปเป็นผังความคิดให้ครูนะคะ ว่าทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรมีอะไรบ้าง และไม่เป็นลายลักษณ์อักษรมีอะไรบ้างนะคะ และช่วงสุดท้ายนี้ให้นักเรียนตอบคำถามพัฒนากระบวนการคิดมีทั้งหมดสองข้อย่อยนะคะ ก็คือ หนึ่ง หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์อย่างไร สอง หลักฐานขั้นปฐมภูมิและหลักฐานขั้นทุติยภูมิเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร เรามาถึงช่วงสุดท้ายของการเรียนรู้ในวันนี้แล้วนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนรู้ตั้งแต่สไลด์แรกจนถึงสไลด์สุดท้าย และนำงานสามชิ้นนี้จัดทำส่งครู โดยการทำใส่ในสมุดสังคมหรือสมุดประวัติศาสตร์ที่เรามีอยู่นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ นักเรียนมีความรู้มากน้อยแค่ไหน ครูจะดูจากผลงานในชิ้นงานที่เราทำส่งครูนะคะ นัดหมายส่งงานครูวันจันทร์หน้า สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ